ครับวันนี้ผมจะพาไปใส่เบ็ดยามตอนกลางวันนะครับ นี่ครับเบ็ดยามแล้วก็มีเหยื่อ มีเหยื่อไส้เดือนด้วยนะครับก็ขุดมา จากบ้านครับ ไปครับนี่คือ เอออยู่หากินของภาคอีสานครับ ดูว่าแมวสวยไหมครับ แล้วตามผมมาครับ นี่ครับของไทยไก่ของครับผมจะมาปักตรงนี้เองครับ ตามมาครับผมจะพาไปปัก เราต้องหยิบอันนึงขึ้นมาก่อนนะครับอันที่เหลือวางไว้ก่อนนะ ต่อนะครับ นะครับ นี่ครับ การเอาอันนี้ออกนะครับ เออเราหาไส้เดือนครับ นี่ครับนะครับไปดูกันใส่กันนะครับ เราต้องพยายามใส่ตรงนี้ครับ เก็บเข้าตรงกลางครับ มันจะเสียบยากนิดนึงแต่เราต้องพยายาม เพราะไส้เดือนมันดิ้นครับ กระดาษครับ นี่ครับได้แล้ว เงียบได้แบบ เงียบเราก็ไปปักหนักนะ ปักอย่างนี้นะให้มันจมน้ำหมด ให้เหยื่อเราจมน้ำ นะครับ เดี๋ยวตายยังไง จมน้ำ นี่ครับเสร็จเป็นที่อันนึงครับ นี่ครับแปลงต่อไปกันครับ